สวัสดีค่ะ charitarot แม่หมอมือทอง วันนี้จะมาในหัวข้อ ดาวราหูย้ายจากลัคนาราศีเมษเข้าสู่ลัคนาราศีมีน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันค่ะว่าราศีไหนจะเป็นยังไงกันบ้าง
ราศีพฤษภ ดาวราหูย้ายเข้าสู่ในเดือนลาภะของชาวราศีพฤษภ มีผลทำให้ชาวราศีพฤษภ มีโชคลาภนะคะ ร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ มีความปังนะคะ มีความโชคดี ตลอด หนึ่งปีหกเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงปีหน้าวันที่ ห้า พฤษภาเลยนะ คนที่ไม่เคยเล่นหวย จะหยิบจะจับจะซื้ออะไรมันก็ถูกอะค่ะ ทีนี้คนที่เล่นอยู่แล้วก็สบายเลยค่ะ ง่ายเลยไม่ต้องสอน แต่เรื่องอย่างนี้นะคะ สอนกันไม่ยากนะ แป๊บเดียว เรียนง่าย ง่ายกว่าเรียนเลข <laughs> หยอกหยอก อ่า คือมีความปังนะคะ แต่ ก็ปีครึ่งนะคะ ยังไงก็พยายามทำบุญส่งเสริม ดวงชะตาไว้ด้วยนะคะ ทำบุญทำทานถือศีลกินเจบ้างนะคะ จะช่วยยิ่งส่งเสริมให้มีโชคมีลาภนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามใน Facebook charitarot Facebook แม่หมอมือทอง แล้วก็ในช่อง YouTube ชารีทาโร่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใด มีข้อเสนอแนะ มีคำติชม หรืออยากจะตรวจสอบนะคะ ลัคนาของท่านให้เขียนไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยว แม่หมอจะมาตอบให้